สวัสดีจุงกะจะเรียบสรูสบายดีพี่น้อง ครับวันนี้ก็พา เอฟ ซี พี่น้องช่องบ้านนอกเสาะกราว by Siraphob นะครับ วันนี้ก็มาดูการติดตั้งนะครับบ้านน็อคดาวน์นะครับ เป็นบ้านสำเร็จรูปนะครับ ที่ทางพระอาจารย์ของ อ วัดบุญนันท์วัดป่าบุญนันท์นะครับธนสารของเราได้ สั่งมานะครับเป็นกุฏิ เพื่อที่จะเป็นกุฏิรับรองนะครับอาคันตุกะนะครับตอนนี้ก็ทางช่างก็ได้นำมา ประกอบให้นะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านกุฏินะครับเรียกว่าเป็นกุฏิแล้วกัน สำเร็จรูปนะครับที่ทำมาสำเร็จรูปจากร้านแล้วนะครับแล้วก็มีการคัดแยก ครึ่งหนึ่งนะครับซึ่ง ขนาดกุฏิหลังนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกคูณเจ็ดเมตรนะครับ ซึ่งในการขนส่งมาก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับนี่ จะแยกครึ่งหนึ่งนะครับใส่รถมาสองคันนะครับแล้วก็เอารถเครนมายก วางนะครับในพื้นที่ที่เตรียมไว้ให้นะครับ ซึ่งตอนนี้ช่างก็กำลังเอามาประกอบกันนะครับจากสองส่วน ของตัวกุฏินะครับ ซึ่งก็เป็นอีก รูปแบบหนึ่งนะครับที่ อยากจะ นำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะครับได้ชมกันนะครับซึ่งก็หาดูกันไม่ง่ายนะครับแบบนี้ แต่ก่อนเราปลูกบ้านกันก็จะเป็นการมาฝังเสาแล้วก็เริ่ม ทำตามขั้นตอนนะครับแต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเขาทำสำเร็จรูปให้ แล้วก็เอามาวางนะครับในพื้นที่ที่เราต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งกระบวนการขนย้ายกระบวนการติดตั้งนี่ก็จะเป็นการ ใช้เครนนะครับ ยกขึ้นนะครับมาแล้วก็มาวางในพื้นที่ ซึ่งอาคารกุฏิหลังนี้ครับก็ค่อนข้างจะมีความใหญ่ พอสมควรนะครับ กว้างอยู่ที่สามเอ้ยหกนะครับหกคูณเจ็ดเมตรนะครับ ซึ่งก็ต้องตัดแยกเป็นสองส่วนนะครับ แล้วก็มาประกอบ เข้ารูปเข้าร่างนะครับที่หน้างานนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องเก็บรายละเอียดนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลัง นำอาคารทั้งสองส่วนนะครับที่แยกกันมานะครับเพื่อที่จะมาประกบเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการเก็บรายละเอียดเก็บงานนะครับให้เรียบร้อย ซึ่งอาคารที่นำมานี่นะครับเป็นอาคารสำเร็จรูปนะครับพร้อมใช้เลยซึ่งข้างในก็จะ ทำฝ้านะครับตอนนี้ยังขึ้นไปดูข้างบนไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายข้างล่างให้ดูก่อนจะทำฝ้าวางระบบไฟนะครับ นี่ให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวรายละเอียดนะครับของทางร้านนะครับที่จัดสร้างและก็ราคานะครับนี้เดี๋ยวจะ ได้ไปสัมภาษณ์ทีมงานช่างนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่ เอฟ ซี บางท่านนะครับอาจจะสนใจนะครับอยากจะสั่ง มาไว้ เป็นอาคารเป็นบ้านอยู่หรือก็อาจจะมีหลังเล็กนะครับหลังเล็กกว่านี้ก็มีครับแล้วแต่ต้องการครับเอาไปไว้ตามทุ่งนาเถียงนา เอาไว้พักผ่อนได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ให้ช่างเขา ได้ทำงานกันไป ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยเข้าไปสัมภาษณ์ทีมงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนกระบวนการของการประกบนะครับ จะประกบเข้าด้วยกันนะครับเนื่องจากเราต้องแยกชิ้นส่วนนะครับเป็นสองส่วนเพื่อที่ สะดวกในการขนย้ายมาติดตั้งนะครับ ซึ่งกุฏิหลังนี้นะครับก็ มีความ กว้างนะครับอยู่ที่หกเมตรนะครับ ยาวก็อยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับ ก็มีสองห้องนะครับสองห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับมีห้องน้ำในตัวเลย ก็ทีมงานทีมช่างนะครับทำสำเร็จรูปหน้างานแล้วก็แยกชิ้นส่วนมาแล้วก็ มาประกบ เข้านะครับเป็นตัวอาคารเป็นตัวหลังบ้านเป็นบ้านเป็นกุฏินะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะครับซึ่งมาลง เสร็จก็ทำการประกอบเข้ากัน ก็น่าจะใช้เวลาไม่ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวก็คงจะเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งได้ถามราคาทางด้านพระอาจารย์นะครับที่ได้สั่งกุฏิหลังนี้มานะครับก็ บอกว่าจบงานอยู่ที่สามแสนนะครับ ซึ่งดูแล้วคุ้มค่ามากเลยนะครับกับราคานี้นะครับถ้าเราจะสร้างบ้านเองนะครับด้วยปูนโครงสร้างเหล็กอะไรทั่วไปนะครับค่าช่างค่าอุปกรณ์นะครับ ผมว่าบ้านขนาดนี้นะครับเลยเลยสามแสนแน่นอนนะ อันนี้เป็นบ้านไม้นะครับอย่างสวยงามนะครับนี่สามแสนจบงานเลยครับ ถือว่าคุ้มนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยาก จะได้บ้านนะครับ แบบนี้นะครับเป็นบ้านสำเร็จรูปนะครับน็อกดาวน์เอามา วางประกอบในพื้นที่ได้ทันทีเลยก็ เดี๋ยวจะติดต่อนะครับเดี๋ยวจะถามช่างนะครับว่าร้านอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะให้รายละเอียดการติดต่อนะครับกับ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ก็พาดูกระบวนการการทำงาน ของทางทีมช่างก่อนนะครับว่า กระบวนการทำงานนะครับเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งทางด้านแอดมินเองก็ยัง ไม่เคยเห็นนะครับการที่จะเอา บ้านทั้งหลังนะครับแยกมาประกอบในพื้นที่ แบบนี้เลยนะครับ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี นะครับได้ดูได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับกับกระบวนการวิธีการทำงาน ก็ซึ่งเมื่อเช้านะครับทีมงานมาแต่เช้าครับ เอฟ ซี ก็มาไม่ทัน ถ่ายช่วงที่ ทำการเอา อาคารลงจากรถนะครับก็ได้สอบถามกับทางทีมงานแล้วก็พระอาจารย์ที่อยู่ ในวัดก็บอกว่า เป็นการ ถอยเข้ามาเลยนะครับใส่รถแล้วก็ถอยมาแล้วก็ใช้ ลอกเสาตัวนี้นะครับ ดีดขึ้นนะครับดีดให้ลอยขึ้นแล้วก็ขับรถออกไปนะครับ ทั้งทั้งสองส่วนสอง ชิ้นนี้นะครับนี่ ก็ตอนแรก เอฟมินก็นึกว่าจะเป็นการใช้เครนนะครับยก แต่นี้ไม่ได้ใช้เครนนะครับเป็นการ ใช้เสารอกนี้นะครับเสาเหล็ก เพื่อที่จะเป็นการดีดขึ้นนะครับ เป็นการถอยรถเข้ามานะครับเข้ามาให้ใกล้พื้นที่ที่จะจัดวางให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ทำการใช้ลอก เสาเหล็กนี้นะครับ ดึงเสาขึ้นให้ลอยแล้วก็เอาวางลงนะครับนี่ ตอนนี้ก็กำลังประกบเข้าด้วยกันด้าน อาคารทั้งสองส่วนนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จสิ้น เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะพา เอฟ ซี นะครับขึ้นไปดูข้างบนว่า จะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่วันที่มาลงวันนี้นะครับก็เป็นวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ซึ่งแอดมิน ก็ คุยกับทีมช่างไปแล้วนะครับว่าหลังจากสี่โมงเย็นวันนี้นะครับถ้า แอดมินถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะสั่งมาสักหลังหนึ่งเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นกันสี่โมงนะครับ ว่าจะได้มาลงอีกสักหลังหนึ่งไหมแหม ขำๆครับ เอฟ ซี วันนี้วันที่หนึ่งนะครับมิถุนาก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับที่ได้ชมคลิปนี้ก็ ขอจงมีโชคนะครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับเดี๋ยวจะขอรายละเอียดกับทางทีมงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครับแล้วก็เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับประกอบติดตั้งนะครับของทีมช่างชุดแรกนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะ ตั้งแต่มาลงวันนี้ก็ประกอบเป็นรูปเป็นร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเหลือทีมงานอีกทีมหนึ่งนี่ที่จะเข้ามาเก็บรายละเอียดนะครับเก็บงาน ในส่วนที่ นี่ครับอย่างมุมหลังคานี่ก็โดน กิ่งไม้นะครับก็จะเสียหายนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีทีมช่างนะครับที่จะตามมาเก็บรายละเอียด อีกทีมหนึ่งนะครับตอนนี้ ทีมช่างชุดแรกที่เอามาลงประกอบก็เสร็จงานแล้วครับสามชั่วโมงครับได้บ้านหลังหนึ่ง ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูทางด้านบนนะครับ ติดตั้งบันไดเรียบร้อยนะครับระบบไฟตอนนี้จำไฟมาทดลองระบบแล้วก็นะครับไฟติดแล้วครับ ทางด้านหน้าด้านในไฟติดทุกดวงนะครับนี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับฝ้าหลุม แล้วก็มีระบบไฟเผื่อติดแอร์นะครับเดินสายไฟให้พร้อม ทั้งสองห้องนะครับมี ติดไว้เผื่อติดแอร์นะครับ สวยงาม ทางด้านหน้าห้องน้ำนะครับก็เป็นชักโครกอย่างดีนะครับนี่ มีพัดลมดูดอากาศให้พร้อมนะครับ นี่ห้องน้ำก็กว้างพอสมควรนะครับนี่ประมาณ เมตรห้าสิบคูณเมตรยี่ได้นะฮะนี่ก็ถือว่าโล่งนะครับ สุขภัณฑ์ สำเร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอทีมช่างอีกทีมหนึ่ง ที่จะมา เก็บรายละเอียดนะครับเล็กน้อยๆนะครับ ที่มันเกิดการเสียหายจากการขนส่งและการประกอบนะครับ ทีมช่างที่จะมาเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดจ็อบนะครับ ระบบไฟพร้อมทุกอย่าง ทีนี้ก็ทีมเถ้าแก่นะครับช่างก็มาถึงแล้วนะครับทีนี้ก็จะขอถามนะครับว่าทีมงานนี้ตั้งตั้งอยู่ที่ไหนฮะ
ร้อยเอ็ดครับผม
อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะอ่าอยู่อำเภอ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะครับอ่ามีมีมีเบอร์ติดต่อไหมฮะ
ศูนย์แปดห้า สองเจ็ดสี่ห้าเก้าสี่หนึ่ง
ครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับถึงจะเป็นบ้านทรงไทยหรือบ้านเป็นหลังแบบนี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ จากเบอร์ที่ท่านได้ให้ไปเมื่อสักครู่นี้ครับชื่อชื่อทีมงานชื่อร้านอะไรครับ
ณัฐชาติเรือนไทย
อ๋อณัฐชาติเรือนไทยนะครับอยู่ร้อยเอ็ดใกล้ๆเรานี่เองนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับนี่บ้านเป็นหลังแบบนี้นะครับนี่ก็ติดต่อได้ครับตามเบอร์โทรข้างต้นนะครับ ที่ได้บอกไปแล้วนะครับ นี่พร้อมติดตั้งเลยนะครับเนี่ยทีมงานนำมาแล้วก็มาติดตั้งให้พร้อมเลยนะครับนี่ สวยงามนะครับใช้ได้นะครับ ราคานี้ สามแสนนะครับ จบที่สามแสนพร้อมอยู่นะครับ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ท่านที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของช่องบ้านนอกเสาะกราว by Siraphob ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลา เอฟ ซี ไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เป็นกุฏิ